จ้า สวัสดีทักทายสบายดี สวัสดีกับอ่า เพื่อนๆสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ป้า อีเฮ็ดไม้กวาด ส่งลูกค้าเนาะ เมื่อเช้านี้ก็ได้สองสามอันกับนี้แล้ว มาเฮ็ดไม้กวาดนำกันเด้อจ้าเด้อ อ่าเออ อายุวัยห้าสิบบวกของพวกเรา เฝ้าบ้านเฝ้าซองให้ลูกอยู่ซื่อๆหลังจากหลานไปโรงเรียนแล้วเราก็ มาเฮ็ดไม้กวาด เล่นเพลินๆเนาะ ถึงแม้นว่าเราหัดเฮ็ดใหม่มันยังบ่งามก็ เอาได้เฮ็ดไว้ใช้ก็ยังดีเนาะ <laughs> เฮ็ดไว้ใช้ก็ยังดีจ้ะ ไม้กวาดนี่ของเราของเราใช้ตลอด ทุกมื้อเนาะตื่นขึ้นมาก็จับไม้กวาดนี่แหละก่อนน่ะเนาะ มาเฮ็ดของใช้ในครัวเรือนของเรากันเถอะเด้อเถอะเนาะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนอุ๊ย นั่นคือขี้อันมืดเนาะ เดี๋ยวย้ายบุ้งกัน <laughs> ได้จักอันแล้วพุ่นล่ะนับมันกันเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ได้สิบอันละ ได้สิบอันแล้ว หาบ่อนตั้งโทรศัพท์ก็บ่ได้ มืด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 ย้อนแสง อายุหลายแล้วไปเฮ็ดงานหยังก็บ่ได้แล้วเราก็เฝ้าบ้านเฝ้าช่องให้ลูกให้เต้าเนาะ หลังจากที่หลานไปโรงเรียนแล้วเราก็ มานั่งเฮ็ดไม้กวาดเนาะ มื้อนี้ก็เป็นเวลา เกือบสองโมงละหลานไปโรงเรียนวั่งหนึ่งนี้ละ สำหรับคนอายุวัยส่ำเรานี้ บ่มีหยังทำก็มาทำไม้กวาดนี่เด้อจ้ะเด้อบ่หนักหนาดอกจ้ะ บ่หนักปานใดจ้ะ สำหรับป้าก็เฮ็ดคนเดียวได้เนาะ เฮ็ดคนเดียวได้ไปตัดด้ามตัด หยังเฮ็ดเอาเองได้เบิด ตัดด้ามบักด้ามเฮ็ดหยังเฮ็ดเอาเองเบิด ถ้าว่าเรามีไม้เนาะ อนาคตต่อไปก็บ่ได้ไปตัดไกลแล้วป้าปลูกไม้ไว้ละ ซ้ำอีเฮ็ดขายปีหนึ่งปีหนึ่งเราบ่ต้องได้ไปตัดไกล ปลูกไว้สามปีสี่ปีก็ ออกลำให้เราได้ใช้ได้ละ โอ้ เห็นแต่คนเนาะบ่ได้เห็นไม้กวาด <laughs> โอ้ ถ่ายก็ได้อืมนี่มันย้อนแสง อืม เออ ออกมาพี่ก่อน ออกมามันแจ้งๆก่อน เดี๋ยวไปเอาขี้ยางมาใส่มาทาก่อน ทาตั้งไว้พร้อมก่อนยามฝนบ่ตก นี่คือ <laughs> คือกระโปะขี้น้ำมันยาง แต่เศร้าๆอยู่ เดี่ยวอยู่เนี่ย ต้องให้มันนี่อัน เลี้ยวๆกว่านี้จักหน่อยแต่เศร้าอยู่มันอยากเดี่ยวอยู่เนาะ ทาได้บ่น้อ เดี๋ยวไปเยาะน้ำมันยางอันนั้นใส่จักหน่อยกัน ไปเอาขี้สีเอาขี้ยางใส่จักหน่อย ผสมขี้ยางใส่ เออเอา น้ำมันยางผสมใส่เนาะมันก็อี เร็ว เราก็อีทาได้ง่าย ถ้ามันแค้นหลายมันก็ทายากเนาะค่ะเนาะ มันแค้นหลายก็เปลืองแล้วก็ มันลูบบ่ค่อยลื่น นี่เรา เฮ็ดสิเร็วๆยดๆหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้คือวิธีการ ทำให้อัน ไม้กวาดเฮาบ่ นั่นเด้อจ้ะเด้อ ไม้กวาดเฮาบ่ หลุดง่าย อย่าทาแบบนี้เด้อค่ะเด้อ บ่ได้เอาน้ำมันขี้โลขี้เลหยังเนาะอันนี้มันเป็นน้ำมันยางธรรมชาติล้วนๆเนาะ น้ำมันยางนาก็ว่าขี้สีขี้สันเนาะ ผสมกัน คือจังเข้าไปยาเลียนะ เลียมัน ย่านมันหัวมันยังเขาเอาขี้ยางกับขี้สีนี่ผสมกันแล้วไปยามันก็อี อยู่มันน้ำก็อีบ่ซอดได้เนาะ อันนี้ก็อีเน้นเหนียวคือกันนะ เหนียวแล้วก็เน้นเฮ็ดให้ ไม้กวาดเฮาบ่หลุดเนาะ เฮ็ดให้ไม้กวาดเฮาบ่หลุดง่ายทีนี้เราก็เอาไปตากแดดเนาะ พอทาเลี้ยวแล้วป้าก็เอียไปตากแดด ตากแดดให้แห้ง ผู้ใดได้ใช้ไม้กวาดของป้ากะ อีทนกว่าของเจ้าอื่นเด้เนาะเพราะว่าป้าทาดี ป้าบ่ห่วงขี้ยางขี้สี รับรองว่าคุ้มค่ากับเงินเนาะ ของหลังคนเฮ็ดบ่เน้นกะอีอาจอาจอีหลุดง่าย อันนี้บ่ได้โจมตีไผเด้อค่ะเด้อ ถ้าเป็นไม้กวาดโค้งแบบนี้เนาะบางคนก็อีดึงบ่เน้นเนาะ แต่ถ้าว่าเป็นเอา เป็นแบบ อย่างห้างสร้าง ที่ว่าเอา เชือก ไนลอนห้อยเอานี้ก็อีเป็นอีกอย่างหนึ่งเขาบ่ต้องได้ผสมขี้สีขี้ยางทาเนาะ แต่แบบของป้านี่มันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่พ่อแม่ผู้เฒ่า โบราณโบราณเฮ็ดมาตั้งแต่ สมัย รุ่นปู่รุ่นย่าเนาะ แต่กี้แต่ก่อนนี่เขาเหี่ยวว่ายเนาะเฮ็ดเนาะว่ายมาเล่า เล่าเฮ็ดแทนเชือกทักเนาะ แต่เดี๋ยวนี้บ่มีว่ายแล้วจ้ะ สมัยนี้บ่มีว่ายก็เลยเอาเชือกนี้มาทำแทนเนาะ เอาไปตากได้เลย ตื่นขึ้นมานี่ป้าก็ได้สามอันแล้ว ปึ๊บปั๊บ โอ้ตีนเดือดๆจ้ะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ อันนี้ก็อีตากได้เต็ม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เฮ็ดต่อกัน <laughs>